ครับผมมื้อนี้ก็พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับกับป๋องท่าพระครับ มื้อนี้ผมสิมาเปลี่ยนอ่าต้นบักพร้าว ที่ผมไอ้ เพาะไว้ได้ประมาณสองเดือนแล้วล่ะครับ เปลี่ยนจากการที่ผมเลี้ยงด้วยน้ำ นะครับแล้วก็พอเขามีรากแล้วผมก็เลยสิได้มาเอาลง ลงดินนะครับผม อ่าก็ลงดินนี่ก็มันก็ ก็สิมีแร่ธาตุมีหยังหลายกว่าในน้ำนะครับเนาะในน้ำก็เป็นน้ำเปล่าๆ ครับ ก็ดินผมก็สิเป็นดินอ่านี่แหละครับเป็นกาบมะพร้าวสับเป็น ใบก้ามปูเป็นอ่า แกลบดำเฮานี่แหละครับธรรมดาเฮานี่แหละครับ แล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์เฮาครับก็ใส่ขวดเก่านะครับผม ตัดก้นมันนะครับแล้วก็ เอา ครับเอาต้นเขาลงก็สิตัดบากจักหน่อย บากตรงปลายปากขวดจักหน่อยครับผม แล้วก็ยัดด้วย ดินเข้าไปให้เต็มเลยครับผมเพราะว่าเวลาเรา ให้น้ำเข้าไปแล้วมันสิ ยุบลงไปนะครับให้เต็มๆจักหน่อย เอาไม้อิหยังยัดยัดยัดเข้าไปก็ได้เป็นเป็นไอ้ ตะเกียบเรานี่ครับยัดเข้าไปให้เต็ม มะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านเรานี่แหละครับผม ผมว่าความหอมมันก็ก็ทนดีครับผม โอกาสการตายก็ น้อยนะครับ ตามที่เคยเลี้ยงมานะครับเนาะ ครับมันเป็นเป็นมะพร้าวสับใส่ร่องก้นหลุมไปร่องก้นกระถางนะครับ ใส่เต็มยัดให้เต็มตะแคงลงซื่อๆครับผม ใส่กลางๆมันครับผมใส่กลางๆให้เต็มไป เพื่อกันเขาล้มกันเขาโยกนะครับ แล้วที่นี่บัดเวลาเขาสิโชว์ก็คือสามารถ ตัดขวดตัวนี้แล้วก็ ดึงโชว์ได้เลยแล้วรากเขาก็สิบ่ช้ำบ่หยังหลายนะครับผม เฮ็ดในกรณีนี้นี่สามารถเอ่อ เฮ็ดให้โอกาสรอดหลายนะครับก็ก็ที่เราสิเอาแบบ เอาแบบถอนจากรากขึ้นมาแล้วก็มา นั่นเลยนะครับมันโอกาสรอดมัน สิน้อยนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็สิได้เอาเอ่อ ผ้าคลุมกะลาเข้าไว้จักหน่อยเพื่อรักษาความชื้นเข้าไว้นะครับเดี๋ยวก็จะแตกก่อน ตัวนี้ก็เฮ็ดคือกันครับผม นะครับ พอได้รากเนียงเข้ามาแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ความสูงก็ขึ้นอยู่กับรากเราที่มีนั่นล่ะครับผม บาก ผมสิบากทั้งหลังกะลาเขาอีกนิดนึงไว้เพื่อเวลาเราเทน้ำอิหยังซี้นะครับ ตอนตอนที่ผมไอ้เลี้ยงด้วยน้ำนะครับผมผมสิบากทั้งทั้งหลังเข้าไปนำครับ แต่ตอนนี้ก็คือตัดก้นแล้วก็ยัดยัดแบบนี้เลยครับ ครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ บักพร้าวสองเดือนได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ก็เป็นเฮ็ดทรงมดนี่แหละครับทรงก้นมดครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณพอเขาแข็งแรงดีแล้วผมสิได้โชว์รากเขาได้นะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวเพาะเองครับผม เพาะเองสองเดือนแล้วล่ะกรีดแต่งเขาจักหน่อยครับผมครับกรีดเปิดยอดเขาจักหน่อยครับบ่ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ